โยโฮ welcome to RuksiTRP นะครับผม วันนี้แนะนำเกม 8 Minute Empire นะครับผม 8 Minute Empire 8 Minute Empire มันอ่านว่าไงวะ 8 Minute 8 Minute Empire แล้วแต่อะมันจะไม่นัดหรือ Minute อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันถูกต้องอะนะ แต่ว่า มันต้องอ่านประมาณนี้ 8 Minute ไม่ก็ 8 Minute Empire นะครับผม 8 ที่แปลว่า 8 นะครับ 8 ก็คือนาทีนั่นเอง คือเป็นเกมที่เล่นเร็วมากๆ อารมณ์มันจะบอกประมาณนั้น คือ 8 นาทีจบอะไรอย่างนี้นะฮะ โดยเกมนี้นะครับผมตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับ จาก 175 บาทเหลือประมาณ 95 บาท ไม่ก็ 65 อะไรพี่จำไม่ได้แล้ว เพราะว่าพี่ซื้อมานานแล้ว แต่ว่ามันยังมีเวลาลดอีกประมาณ 5 วันนะครับผม ฉะนั้นใครสนใจก็ลองหยิบมาดูนะครับ เป็นเกมบอร์ดเกมออนไลน์นะผม ซึ่ง ถือว่าสนุกมาก บอร์ดเกมก็คือเกมกระดานนั่นเองครับ แต่ว่าเขาทำลงมือถือ มันก็อาจจะไม่เรียกว่าบอร์ดเกมออนไลน์แล้วเขาเรียกว่าบอร์ดเกมดิจิตอลนั่นเองนะครับผม ก็ดูกันนะครับว่าเกมนี้เล่นยังไงนะครับ เริ่มมาให้กดคำว่า New Game อันนี้ก็เลือก map ได้ครับผม พี่จะเริ่มจาก map basic ก่อนนะครับ เราจะบอกว่ามันเล่นยังไงนะครับ อันนี้พี่เล่นเจอกับระดับ hard หมดนะครับผม เกมนี้สามารถเล่นได้สูงสุด 5 คนนะครับ เล่นกับเพื่อนก็ได้ครับ อันนี้พี่เล่นแบบ 1-1 ให้ดูนะฮะ บอท easy medium hard หรือว่า human vs human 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 ก็คือเรากับเพื่อนสามารถผลัดกันเล่นได้นะครับ ก็เป็นเกมที่คุ้มนะ คือสามารถซื้อมาแล้วก็ เล่นกับเพื่อนได้ทั้งหมด 5 คนด้วยกันสูงสุดนะครับพี่จะเจอดวล 1-1 กับ Maluri AI Hard นะครับผมก็ดูกันว่าเป็นยังไง แพ้ชนะหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเล่นเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเล่นกับบอทกระจอกนะฮะ เริ่มจากการ bidding นะครับ bidding คือ เริ่มมาเราสามารถแทงตังค์ได้ เพื่อเราจะขอได้เริ่มเล่นก่อน แต่ ถ้าเกิดเราดูแล้วแบบวัตถุดิบที่มันมีในตอนเริ่มคือการ์ด6ใบเนี้ย ถ้ามันมีอันที่เราไม่ต้องการเนี่ย เราก็ไม่ต้องเป็นต้อง bid ครับ เปลืองตังค์ฮะ ฉะนั้นเล่น 1-1 เนี่ย มันไงก็ได้เล่น turn ถัดไปอยู่แล้ว เก็บตังค์เอาไว้ดีกว่าอาจจะมี 14 บาทนะครับ ฉะนั้นพี่จะไม่ bid นะฮะผม แล้วก็จบไป มัน bid ไป 2 บาทเนี่ย มันเสียตังค์ไป 2 บาทแล้ว เราได้เล่น ทีหลัง เอ้าทำไมเราได้เล่นก่อนวะ มันเลือกได้เหรอ อันนี้งง อันนี้งงจริง คือมึง bid ชนะ แต่ว่าทำไมมึงไม่เล่นก่อน มึง bid เพื่ออะไรวะ บอทมันอาจจะยังไม่ฉลาดพอนะฮะ ฉะนั้นก็คงสู้เราไม่ได้ในเกมนี้ โอเคครับผม เริ่มจากเกมแรก การ์ดเราครับ วัตถุดิบทุกอย่างฮะ สังเกตตรงซ้ายมือจะมีรูปเพชรแดงใช่ไหม มันจะมี 1 ช่อง แล้วก็ถ้าเกิดไปดูแร่จะมี 2 ช่อง เอาง่ายๆคือตรงนี้เป็นแต้มครับ ถ้าเกิดเราทำเพชรแดง เราเลือกเพชรแดงแค่อันเดียวมันก็จะได้ 1 แต้มเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือก หิน เราต้องใช้ 2 ก้อนนั่นเองถึงจะได้ 1 แต้ม โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ โอเคครับ งั้นพี่ขอเริ่มจากแครอทก่อน เพราะว่าแครอทนี้ค่อนข้างดี มันสามารถได้ทหาร 1 ตัวแล้วก็ฆ่าได้ 1 คนนะครับผม ปรับ แล้วมันไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย destroy one เรียบร้อยฆ่ามาโรลี่ก่อน 1 แล้วก็สร้างทหาร 1 จบเธอ แต่แครอทมันต่ำสุดไงเห็นไหม ต้องใช้ 3 2 2 1 อ่ะ ถึงจะได้แต้มเต็มนะฮะ มีหลายสูตรครับ สูตรวัตถุดิบ สูตรเก็บลงเก็บแร่อะไรแล้วแต่เลย อันนี้แครอทเริ่มไม่คุ้ม ดูการที่2ครับ เป็นแท่นเหล็กนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาคน3คนหรือว่าเดิน4ช่องนั่นเอง ก็อันนี้ก็แล้วแต่ แท่งเหล็ก แท่งเหล็ก ตอนนี้แท่งเหล็กเยอะมากเห็นไหม งั้นพี่จะขอเลือกเอาแท่งเหล็กเดิน ผลิต3คนดีปะไม่เอา เดินดีกว่า พี่วางแผนไปแล้ว 1 2 3 4 เกมนี้ถ้าเกิดเรายึดเกาะยิ่งเยอะยิ่งได้แต้มเยอะนะครับ คือแผนที่หนึ่งจะได้1แต้มเหมือนกันเห็นไหม ตอนนี้พี่มี4แต้มแล้ว เพราะว่าพี่มี 4.1 2 3 4 แต่ว่าถ้าเกิดทหาร 1 1 เท่ากันจะไม่ได้แต้มนะ แต่พี่ได้แต้มจากไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันอะน่าจะได้แต้มจากทหารนั่นแหละ มันยึดทั้งเกาะอยู่ไง เรื่องคำนวณแต้มนี่อาจจะไม่แม่นนัก แต่ว่าก็พอรู้ว่ามันเล่นยังไงบ้าง อ้าว แท่งเหล็กเดิน4เห็นปะดีปะ นี่พี่วางแผนไว้แล้ว พี่เอา move troop on water and land นะฮะผม คือถ้าเกิดเป็นรูปเรือกับรองเท้าบูทเราสามารถส่งคนข้ามไปได้ฮะ ส่งกระจายไปทั่วทุกเกาะเลยครับผม ดูคะแนนตอนนี้ขึ้นมาเป็น8แล้ว มันนับจากเกาะที่เราได้ยึดด้วยครับ เห็นไหม เกาะนี้2 เกาะนี้3 เกาะนี้เท่าไหร่ไม่รู้ คือเป็นพื้นที่เดียว ถ้าไม่มีใครมาแย่งเลยจะได้แต้มเยอะมากๆ ทีเนี้ยมีสูตรเหมือนกัน คือ อย่าให้มันได้เรือ อย่าให้มันได้เรือ แค่นั้นเอง เนี่ย ถ้ามันเอาเรือเนี่ย มันจะส่งมาบุกเรา แต่ว่าเราสามารถ โอ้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 มันมีคน standby อยู่ข้างบน เห็นว่าแปลว่าถ้าเกิดมันได้เรือมันจะส่งมาเกาะเรา เราจดแต้ม ฉะนั้นเราอยากให้มันครับ เราใช้เทคนิคการตัดกำลังเรืออย่างเดียวนะครับผม ซึ่งไม่มีประโยชน์ก็ช่างแม่ง กูจะทำอย่างนี้ทำไม โอเคครับ เดินมานี่ เดินเล่น เดินเล่นชิวๆครับ เดินไปไกลๆเลยก็ได้ฮะ นี่เรียบร้อย เอาง่ายๆเราจะเล่นตัดเรืออย่างเดียวครับ แค่นี้ก็ชนะแล้ว เพราะว่าบอทจะข้ามเรือมาไม่ได้ เห็นปะ รอบนี้ เอาอะไรดี ถ้าเราปั๊มแต้มแครอทก็ดี เราต้องการคนนะครับตอนนี้ ปั๊มหิน ปั๊มหิน ปั๊มหินนี่จัดว่าดีเลย เห็นหินไหม เพราะว่าหินเรามี1ช่องและอีกช่องเดียวก็ครบ ปั๊มหิน ได้คน3คน 1 2 3 เรียบร้อยครับ เล่นง่ายๆ ชิวๆ ฮันนะ เอาคนไป standby เว้ย ปั๊มหิน กูปั๊มหินต่อก็ได้นะ กูปั๊มหินอย่างเดียวกูชนะเนี่ย จริงๆอ่ะ ปั๊มหินเนี่ย มันบอกว่าหินก้อนต่อไปได้2แต้มดูนะ คอยดูนะ ตอนนี้มี10แต้มใช่ปะ หินก้อนต่อไป อ้าว ได้11แต้มว่ะ ห่วย กูมั่วเนี่ย เห็นมันเขียนเลข2อ่ะ นึกว่ามัน อ๋อ เข้าใจแล้ว 1แต้ม 2แต้ม 3แต้ม แต่ถ้าเกิดเราทำหินเต็มได้จะได้ฟรีอีก3แต้มครับ เอาเชี่ยแม่งเรือมาว่ะไอสัตว์โชคดี ได้ข้ามไปเลย เราจะเน้นไปสายหินนะฮะ แต่ตอนนี้ โอเค เอาแครอทด้วยสักนิดนึงละกัน เดิน4ช่อง จ่ายบาทนึง เราต้องเดินบ้างครับ ไม่งั้นมันจะยึดพื้นที่หมด หนึ่ง ส่งไปเลย ส่งไปเลยเรา กดย้อนได้นะฮะ 3 4 นี่ ส่งกระจายทั่วแมปครับ 12-7 ละเห็นปะ ฮันแน่ มีสร้างบ้าน หูแครอท2 เพชรแดงนี่ได้ชัวร์ๆฟรีๆ1แต้มนะครับ สร้างบ้านก็ถือว่าดีมากๆ แต่เราเอาแครอทอีก1เนี่ย เราก็สบาย เอาแครอท1บวก3ทหาร โอเค คุ้ม 1 2 3 เห็นไหม เราได้แครอทเต็มช่องแล้ว ได้แต้มเพิ่มอีก1แต้ม ตอนนี้เข้าใจหมดแล้ว It's your turn สร้างบ้านดีปะ สร้างบ้านต้นไม้ แครอทเดิน4ช่อง โอ้โห แครอทได้เดิน4ช่อง คุ้มจัด แครอทต่อเด้ มา เราจะส่งทหารไปทั่วแมปเลยครับ นี่ครับ แค่นี้เอง แต้มมันก็จะโดนตัดลงฮะ เห็นไหม เหลือ 13-6 แล้ว ไอ้นี่พยายามจะยึดโซนล่างครับ ปล่อยมัน ปล่อยมัน เราชิวๆ โอเค ต่อไปหูแครอท2นะฮะ เพชรแดง1นี่คือได้ทหารฟรีๆ1เลย เราแครอท2นี่แต้มกระจาย เน้นสายแครอทเพิ่มทหารครับ เราค่อยส่งกระจายไปเรื่อยๆครับ ทหารจะสามารถเพิ่มได้เฉพาะบ้านเท่านั้นนะครับ โอเค เรียบร้อย เนี่ย เราสามารถสร้างปราสาทด้วยต้นไม้ได้ หรือว่าเจ้าลุง เห็นลุงไหม ลุงดีมาก ลุงแทนทุกอย่างได้นะครับ หยิบลุงมาปั๊มทหารอีก2 ปั๊มอยู่จุดเดียว เดี๋ยวเราค่อยส่งแยกกระจายออกไปครับ 15-10 ละ ดูไอ้นั่นมันมายึดที่เราครับ แล้วก็ตัดกำลังเราเห็นไหม โอเค รอบนี้เราเอาอะไรดี เอาบ้านเนี่ยถือว่าดีนะ แต่ว่ามันเป็นต้นไม้ไง มันจะไม่คุ้มค่ากับเราครับ ต้นไม้จ่าย1บาท เหลืออีกเทิร์นนึง โอเค ลุย ส่งไป เท่านี้ก็ยึดคืนได้แล้วครับ ถ้าเราส่งมานี่เท่าไหร่ โอเค แต้มนำ ส่งมานี่ โอเค แต้มนำ แค่ให้มีจำนวนเยอะกว่าก็พอ อุ๊ย ไม่ เดี๋ยวมันส่งออก เดี๋ยวมันส่งออก ต้องให้มันอยู่กับที่ครับ นี่ ส่งฐานตรงนี้มาตรงนี้ แค่นั้นแหละ ส่งนี่มานี่ โอเค ให้มัน1-1เท่ากันครับ โอกาสชนะจะเยอะกว่านะฮะ Recruit Trooper เนี่ยมันไม่มีทางชนะเราแล้วครับ จบเกม หยิบแครอทเดิน 59 เนี่ยคะแนนแครอทเต็มเลย โอ้โห ดูมันได้ 3 แต้มเห็นไหมถ้าเกิดเราทำให้ช่องเต็มได้จะได้ 3 แต้มนะครับ เราหยิบแครอทนะฮะคอยดูนะ33 แต้มเป็น 16 แต้มนะครับ ที่ซ้ายบนเห็นปะอันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว เดินชิวๆเลยชนะแล้ว ยึดแข่งตัดกำลังมันให้หมด ตัดกำลังมันให้หมด ตัดกำลังมันให้หมด เนี่ยง่ายๆ เห็นปะอีกตัวหนึ่งเดินไปไหนดีแน่ เรียบร้อยครับ จบเกม ไม่น่าแพ้แล้วครับ คะแนนเราเป็น 17-15 นะฮะผม โอ้โห Achievement Unlock นะฮะ เรียบร้อย และนี่เป็นเทคนิคการเล่นเกม 8 minute 8 minute นะฮะ 8 minute 8 minute Empire ครับ ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นไวจบใน 8 นาทีนั่นเอง นี่เล่นไปสอนไปให้กับเล่นเองไม่ถึง 8 นาทีหรอกบอกเลยนะฮะผม ไงก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมหยิบเกมนี้กันด้วยนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาใดนะฮะแต่เป็นเกมที่ชอบสนุกสนานได้ฝึกสมองเล่นกับเพื่อนได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศทำให้เราไม่หัวร้อนด้วยก็ได้นะครับผมไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ โอเคนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ